หืม
เธอไปรีบกลับกัน
หืม
เธอไปรีบกลับเฮ้ยพี่
มึงออกไปดิ หืม
อย่า
มึงลงมามึงลงมามึงลงมา มึงลงมา
เฮ้ย
มึงเอามึง มึงลงไปหืม เลยหืมหืม
เธออย่าเธอ
โอ้ย
เขาขอขอเธอเขาขอ
ไงหืมเอาไง
เธอ
เอาไง
เขาขอ
หืมหืม
เธอเป็นก่อนได้ไหม
มึงหยุดเลย มึงหยุดเลย มึงห่วงมากเหรอฮะมึงห่วงมากเหรอ
เธอ เขาไม่ได้ห่วงแต่เธอทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้เธอคุยกันก่อน
มึงนอกใจกูนะมึงนอกใจกูนะ
เขาขอโทษเธอเขาขอโทษแต่คือเธอทำ
มันใคร ใครฮะกูรู้จักไหม
รุ่นพี่เขา
อ๋อ นี่มึงไปมาหา เอาเอากับรุ่นพี่มึงเหรอ ฮะ
เธอใจเย็นๆก่อนได้ไหมฟังเขาก่อนเขาขอโทษนะ
ใจเย็นอะไร
เธอ
โอ้ไม่
ขอโทษเธอ
มึง มึงมึงไม่น่าทำกับกูอย่างเงี้ยไอ้ กูตรงไหนวะเงินกูก็ให้มึงใช้ป่ะถ้ามึงไปมหาลัยนี่กูเอาเงินให้มึงใช้ป่ะ กูทำงานงกงบมึงมาหาใหม่เนี่ยนะฮะ
เขา แต่เขายังไม่มีอะไรกันเลยเธอเขาแค่
ไม่มี
นัดกันครั้งแรกเองเธอ
หนีมึงโดนอีกตัว
เขาปรับทุกข์ไงก็
ปรับทุก ตบแม่งมึงอย่านะ
ก็เขาเครียดเรื่องเธอ
มึงเงียบ เงียบเลย
เธอ
มึงเงียบ
เราค่อยๆคุยกันได้ไหมเธอ
กูให้กูให้โอกาสมึงมาหลายครั้งนะ
เธอเขาขอโทษเขาขอโทษนะเธอนะ
กูไม่ดีตรงไหนให้กูไม่ดีตรงไหน
เธอดีทุกอย่างเลยเขาเองเขา เธอเขา
แล้วมึงจะเอาไงเนี่ย กูเห็น
เขาขอโทษเขาเพิ่งนัดเจอกันครั้งแรกเธอเธอฟังเขาก่อนนะ
เนี่ยกู ถ้ากูไม่ตามโทรศัพท์มึงมากูจะรู้ป่ะ ฮะ โหย มันดีตรงไหนวะไม่ไอ้หาเงินให้มึงใช้อ่ะมันดีตรงไหน
เขาขอโทษเธอ
ฮะทุกอย่างที่มึงอยากได้ไอโฟนเอยนาฬิกาเอยกระเป๋าเอยกูก็ซื้อให้ไอ้ มันให้อะไรมึงฮะให้เดียว ไอ้
เขามาปรับทุกเรื่องเธอเฉยๆมันไม่มี
กระทืบแม่งที ปรับทุก
เธอมาเห็นแล้วเธอก็โวยวายเลยอ่ะ
นี่มึงเป็นผู้หญิงนะไอ้ถ้ามึงเป็นผู้ชายกูเตะหน้าไปแล้ว
เธอเห็นปุ๊บแล้วเธอก็โวยวายต่อยพี่เขาเลยอ่ะมันไม่มีอะไรขนาดนั้นเลยเธอ
ไม่มีอะไร
รักเธอคนเดียวจริงๆ
รักรักอะไรตอแหลอีก หืม
เธอเรากลับเรากลับบ้านไปคุยกันเถอะ
ไม่กลับ
เราค่อยๆคุยกันเถอะ
มึงกับมึงปล่อยเลย มึงกับกูวันนี้จบกันมึงไม่ต้องเข้าบ้านเดี๋ยวของทุกอย่างทุกชิ้นที่กูซื้อให้กูจะเอามาให้หมดและก็เสื้อ
จบได้ไงเธอ เธอไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ
เสื้อผ้าของมึงทุกชิ้นเดี๋ยวกูกองไว้หน้าบ้านวันไหนที่กูไม่อยู่ที่กูไลน์บอกมึงค่อยมาเอามึงมึงพอกูเลย
เธอเราคุยกันก่อนได้ไหมเขาขอโอกาสนะเธอนะครั้งเดียวนะครั้งสุดท้ายก็ได้นะเธอ
ไม่ ไม่
เขาไม่เคยขออะไรเธอเลย
โอกาสกูให้มึงมาเยอะแล้วนะ ฮะไอ้มึงทำกูเสียใจกี่ครั้งแล้ว
เธอขอนะเธอเขาไหว้แล้วให้เขากราบเธอก็ยอม
มึงทำกูเสียใจกี่ครั้งแล้ว เดี๋ยวของมึง มึงมาเอาของที่บ้านมึงกับกูจบกัน
เธอ เธอ ฟังเขาก่อน นี่เธอ เธอเขาขอโทษนะเขาเขาขอโอกาสนะเธอ
มึงไป
เธอ เธอแล้วเขาจะ
อย่าให้กูเห็นหน้ามึงนะ
เธอ
บอกมันด้วย ไม่อยากให้ตายก็บุญแล้ว